สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตรงนี้รอกอ่า Shimano นะครับ Stella เป็นปีอ่าศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้ เอส ดับเบิลยู เบอร์ สี่พัน เอ็กซ์ จี นะครับ ตัวนี้อ่าอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ มีสึกหรอนะครับอ่าตามอายุการใช้งานบ้างนะครับที่เฟืองนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ โดยรวมก็ผลรุ่นปกติดีนะครับ ว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรก knob ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ตรงจุดนี้ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดใต้แขนก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบเบรกนะครับ มีเป็นเบรกสักหลาดทั้งหมดสามแผ่นนะครับผ้าเบรกอยู่สภาพใช้งานได้ปกติดีนะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool ก็อยู่สภาพสมบูรณ์ดีทั้งสองลูกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สัญญาณเสียงดังปกติดี จุดต่อมาลูกปืนไล roller นะครับ มีทั้งหมดสองลูกนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนตรงตรงจุดนี้ยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับ หมุนลื่นปกตินะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับ เป็นแขนคว้านเป็นระบบสปริงโช้คนะครับ ชุดใต้กงใต้กาดก็ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดขยับ จุดต่อมาระบบการตีกลับนะครับ ลูกปืนวันเวนะครับ อยู่สภาพสมบูรณ์ดีใช้งานได้ปกตินะครับหยุดได้ดีนะครับ จุดต่อมาระบบเฟืองขับนะครับ เฟือง pinion เฟืองไดเฟือง pinion เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนเฟืองไดหน้าเฟือง มีสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับ โดยรวมก็หมดลื่นเนียนปกติดีอยู่นะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะ ตัวนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Shimano นะครับสำหรับรอกตระกูล เอส ดับเบิลยู โดยตรงนะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์ ส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดนะครับก็อยู่สภาพใช้งานได้ปกติดีนะครับ จุดต่อมาการทำงานของชุดเฟืองตัวหนอนนะครับ เฟืองตัวหนอนเขาไฟแล้วก็ลูกปืนประคองเฟืองตัวหนอนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปวิดีโอการทำงานให้ดูนะครับ ทำงานได้ปกติดีนะครับ ใช้งานได้ปกติ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ